กราบสวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องรอบโลกเด้อครับ มื้อนี้มีเมนูมานำเสนอคือเก่าครับผม หลังจากต้มเป็ดต้มไก่ไปเนาะเมื่อวานนี้ มื้อนี้ง่ายๆครับ เมนูง่ายๆผู้ใดก็เฮ็ดได้ผู้ใดก็เฮ็ดเป็น แต่เด็กน้อยก็ยังสิเฮ็ดบ่เป็นเด้พี่น้องเนาะ <laughs> เนาะผู้เฒ่าก็พอมีแฮงก็พอสิเฮ็ดได้เนาะ ลาบปลากระป๋องพี่น้อง หรือยำปลากระป๋องนั่นน่ะเนาะ ง่ายๆครับ ลวกผัก บักเขือสด พี่น้องนี่บักเขือสด เก็บอยู่นำสวนนี่แหละพี่น้องเอ้ย เนาะครับ นี่อันนี้ไว้ใส่ทอดให้ลูกชายครับผม ทอดหมู ลูกผมก็กินตั้งแต่หมูเลยพี่น้อง ต้องเอาละลายน้ำให้จักหน่อยก่อนเพราะว่าผมแช่ในช่องฟรีซ ต้องให้มันละลายครับผม ลวกผักตำนินเนี่ยครับนี่ ของหลักครับผม เครื่องปรุงมีหยังแน่วะทีนี่ครับตามที่นะครับผม ก็สิมี บักพริก หั่น นะครับ กระเทียมหั่น นะครับ ใบ นั่นใบนี้แน่ผักเมื่อกี้ว่าทีเก็บมาจากนี่แหละพี่น้องนี่ครับนี่ พวกพะโยงหัวเหี้ยนนี่ เก็บมาจากนี่แหละครับ ผักที่ผมไม่เบิ่งเมื่อกี้นี่ บักพริกก็อยู่นี่ครับ ยอดผักไส้ยอดผักตำลึงตำนินก็อยู่นี่ครับปลูกไว้ ครับผมยังหลายอยู่ครับ ผมก็เอาไปหลายโพดเมื่อกี้ก็ได้จักสิกินไปบ่เบิด กินกับลาบปลากระป๋องครับผม แต่นี่แม่นเบิดครับซุมนี้บ่ได้ปลูกครับ มันเกิดเอง ผักไส้ ผักตำนิน บักเขืออันนี้ปลูกอยู่ครับ เก็บบ่ทันเบิดดอกครับพี่น้องไว้สิกินมื้อหลัง หน่วยมันก็ยังมีอยู่ นี่ครับหน่วยอ่อนๆดีๆพี่น้องเอ้ย ผมบ่มักกินลวกเลยพี่น้อง ลวกมันกินแซ่บแหม แต่สิกินกับลาบต้องกินดิบ กินกับป่นกับแจ่วนี่ ต้องลวกครับผมว่ามันแซ่บดี ยังมีหน่วยอยู่ครับ นี่ครับเครื่องปรุงหลายอย่างครับ นี่หลายอย่างกะปิก็ยังสิบ่ใส่ดอกเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> นี่ข้าวคั่วครับพี่น้อง ลาบมันต้องใส่ข้าวคั่วเลยพี่น้องเด้อ เกลือครับเกลือบริสุทธิ์ ผมว่าเกลือสินเธาว์ นี่ครับ ข้าวคั่วข้าวคั่วพี่น้อง ผมว่าเกลือสินเธาว์มันแซ่บกว่าเกลือสมุทรที่พี่น้องเนาะ กระเทียมก็หั่นไว้เรียบร้อยแล้วครับ เรียบร้อย ของ ปรุงวืด มาครับ บัดทีนี้มาลงมือทำ สิ่งแรกคือถ้าบ่เปิดปลากระป๋องนี่บ่ได้กินเด้พี่น้องเด้อ ต้องเปิดครับ <laughs> ต้องเปิดปลากระป๋อง ซุมื้อเปิดง่ายบ่คือตั้งสมัยเก่าครับผม สมัยเก่านี่ต้องเอาแนวมาเจาะมานั่นมานั่น โอ้ย เนาะ มันยังบ่ซุมื้อนี่ แนวเจาะปลากระป๋องสมัยเก่าแหม แต่บ่มีแนวเจาะนี่ เอามีดปลายแหลมนะครับ ไปแทงๆๆๆๆ แล้วก็หั่น โอ้ ระวังมือครับพี่น้อง ตั้งแต่กี้ ซุมื้อพัฒนาครับ โอ้ย เพิ่นเฮ็ดฝา เปิดง่ายครับพี่น้อง ฝาปลากระป๋อง นี่ครับ ใส่มันลงไปแล้วครับนี่ แต่อย่าไปคนเด้อพี่น้องเด้อ อย่าคนหลาย เดี๋ยวเนื้อปลามันสิแตกนะ มาแล้วครับ เครื่องปรุงครับพี่น้องมา ใส่ลงไปโลดนี่ ข้าวคั่วหอมๆ ข้าวคั่ว เฮ็ดเองครับพี่น้อง ปั่นเองครับ ข้าวเหนียว ผงชูรสใส่แหน่จักหน่อย บ่ต้องไปใส่หลายเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าปลากระป๋องมันแซ่บอยู่แล้ว มันนัว ใส่นิดเดียวก็พอแล้วครับ ใส่นิดเดียวครับผม เพราะว่าปลากระป๋องมันนัว มันแซ่บอยู่แล้ว กินดิบดอกบ่ต้องปรุงก็แซ่บครับ ปลากระป๋อง หยิบน้ำปลาจักหน่อยครับผม อย่าใส่หลายเด้อครับเด้อ คือจั่งผมบอกนะ ใส่นิดเดียว พอละ ผมมักกินเค็มแหม ผมกินจางบ่เป็นเด้อพี่น้อง บักนาวครับ บีบลงไปโลด บักนาวอยู่สวนหลังบ้านเบิด กินนำก็บ่ทันพี่น้องเอ้ย กินนำก็บ่ทันดอก บีบลงไป เปรี้ยวๆ จักหน่อยครับ มันจะค่อยแซ่บครับ ใส่ลงไปครับพี่น้อง อย่าไปคนมันเด้อครับเด้อ อย่าไปคนครับผม เอาไว้โรยหน้าก็พอแล้วครับพี่น้อง ส่วนเปลือกบักนาวนี่หั่นเป็นบางๆ ครับผม กินแกล้มครับผม แซ่บได้คือกันครับ สิบอกให้เด้อ ผมมักกินเปลือกบักนาวครับ หั่นบางๆ เอาเป็นผักแกล้มก็ได้ครับผม นี่ครับ หั่นมาแล้วเป็นแบบนี้ครับ หั่นบางๆ แบบนี้นะ กิน มันขมอำลำดีไหมพี่น้อง โอ้ มีบักกระเจี๊ยบหน่วยหนึ่ง กระเจี๊ยบอ่อน บ่ได้ลวกหรอวะ แต่ลวกมันเป็นยางไหมพี่น้อง มาที่นี่ ใส่ไปโลดครับ เครื่องปรุง มาเป็นสวนเลยครับ นี่ เปรี้ยวซ้อน ใส่ลงไปโลดพี่น้อง อย่าไปคนให้มันแตกเด้อพี่น้องเด้อ โรยหน้าไว้จั่งซี้นะ นี่ครับ โรยหน้าไว้ แซ่บครับ เฮ็ดง่ายๆ ครับผม บ่ยากครับ กระทอกกระเทียม หั่นไว้เรียบร้อย อาหารพื้นบ้านง่ายๆ เฮ็ดกินง่ายๆ ครับพี่น้อง นี่ครับ ส่ำนี้ก็เรียบร้อยครับ บ่ต้องไปคนละเอียดครับ เดี๋ยวเนื้อปลาทูมันสิแตกนะ นี่ครับเรียบร้อย ง่ายๆ ครับผม ที่สำคัญนี่เป็นหยังวะที เฮ็ดแล้วอย่าลืมใส่ปากเลยครับ มันจะค่อยแซ่บ ผักลวก มันยังมีขี้ฝอยอยู่ ออกจักหน่อย นี่ครับ เฮ็ดแล้วอย่าลืมเอาใส่ปากครับ รับรองแซ่บ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ